สวัสดีครับผม วันนี้เมนูอาหาร เมนูกุนเชียงหมูนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเป็นอาหารเช้าสำหรับเด็กนักเรียนนะครับ ใครที่มีลูกหลานไปโรงเรียนตอนเช้าไม่มีเวลาทำกับข้าว ซื้อข้าวเหนียวสักห่อหนึ่งพร้อมกุนเชียงทอดนะครับ ทานกันได้เลยครับผมเราได้กุนเชียงมาแล้วนะครับ เราก็มาบ้างนะครับ มาตัดทำเป็นตัดครึ่งนะครับ บ้างแล้วก็เสียบไม้นะครับ ถ้าที่บ้านไม่มีไม้เสียบไม่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ตัดครึ่งแล้วก็มาบ้าง แล้วก็ลงหม้อทอดได้เลยครับผม ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับผม เราก็จะลงพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับการทอดน้ำมันต้องท่วมนะจ๊ะ นี่คืออาหารเช้าของคนอีสานแถวบ้านผมนะครับ แต่ว่ายังไม่ฮิตในที่กรุงเทพเนาะ ถ้าเมื่อไหร่กุนเชียงหมูขึ้นแทนหมูปิ้งได้ รับรองว่าพ่อค้าแม่ค้ามีกำไรเพิ่มแน่นอนครับ เพราะว่าจะได้มีสินค้าให้กับลูกค้าได้เลือกเนาะ อันนี้คือสินค้าที่ผมผลิตมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาไปขายกับหมูปิ้งตอนเช้าเป็นอาหารเช้าที่เร่งรีบได้เลยครับผม อันนี้ทอดไม่นานนะครับผม เพราะว่ากุนเชียงเราอะสุกมากึ่งหนึ่งแล้ว ก็คือผ่านวิธีการนะครับ การทำโดยการอบสองวันนะครับ เน้นเลยนะครับ สองวัน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสุกมาแล้ว ตอนนี้เรามาทำให้ผิวเขาสวยทอดง่ายๆนะครับ แค่ลงน้ำมันที่ร้อนๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาพัก หลังจากนั้นก็มาวางขายได้เลยครับผม เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับผม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เหลือปล่อยให้เย็นแล้วก็เรามาดูหน้าตากันนะครับว่าน่ากินขนาดไหนครับผมและแล้วอาหารเช้าของเราก็ได้แล้วนะครับ ข้าวเหนียวกุนเชียงนะครับผม นี่เลยครับอาหารที่ในเวลารีบเร่งนะครับ เป็นเมนูใหม่สำหรับพ่อแม่ที่จะส่งลูกไปโรงเรียน กลัวทำอาหารไม่ทันนะครับ หรือหาซื้อได้ตามรถเข็นทั่วไป ตัวนี้ไม่ต้องเป็นหมูปิ้งนะครับ เป็นกุนเชียงนะครับ ข้าวเหนียวกุนเชียง รับรองเด็ดพ่อไก่บอกนะครับผม